ผู้ชมช่วงนี้สมเป็นวันหยุดยาวจริงๆค่ะมาท่องเที่ยวแบบนี้นะคะชายหาดเน้นว่าฝั่งตะวันออกก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นชลบุรีปราจีนบุรีตราดระยองพวกนี้อากาศดีเหลือเกินค่ะลมพัดแรงลมพัดตึ้งแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เนี่ยเอาเตรียมว่าวมาเล่นแบบนี้ขึ้นแน่นอนว่าวเล่นดีแน่นอนคุณผู้ชมคะลักษณะอากาศที่เป็นแบบนี้ค่ะก็เกิดจาก ดูตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันก่อนนะคะนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมเห็นไหมคะไม่มีเมฆเลยเอาใครที่ไปเที่ยวทะเลไม่ต้องกลัวฝนกวนใจนะคะช่วงนี้อากาศปลอดโปร่งโล่งสบายค่ะไปเที่ยวกันได้แบบเต็มที่แต่การขับรถก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะเพราะว่าอาจจะมีหมอกเล็กน้อยนะคะส่วนเรื่องของฝนแหม ภาคใต้เน้นภาคใต้ตอนล่างนะคะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมีฝนเล็กน้อยนะคะแต่อาจจะไม่มีก็ได้ฝนเนี่ยจะเกิดขึ้นช่วงไหนช่วงบ่ายๆจนถึงค่ำเท่านั้นส่วนเริ่มกลางคืนเป็นต้นไปไม่มีฝนแล้วนะคะพอลักษณะที่ทำให้เกิดฝนแบบนี้ค่ะก็คือลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าลมหนาวเนี่ยนะคะเขามีกำลังที่ค่อนข้างปานกลางช่วงนี้ไม่แรงมากนักจะเห็นว่าเส้นลมหนาวค่ะ2018ยังอยู่ที่เดิมค่ะวนเวียนอยู่แถวจังหวัดที่เป็นภาคเหนือนะคะรวมถึงภาคอีสานตอนบนแต่ว่าภาคกลางตอนนี้อากาศก็ยังคงเย็นๆเหมือนเดิมค่ะ 2-3 วันที่ผ่านมาลักษณะอากาศเหมือนเดิมเลยนะคะเหมาะแก่การท่องเที่ยวจริงๆทีนี้ลมมันเบาแบบนี้แต่คลื่นไม่ค่อยจะเบาเท่าไหร่นะคะแต่เป็นช่วงที่อยู่ในทะเลค่ะช่วงที่มีฝนกลุ่มที่มีฝนนะคะจะทำให้คลื่นเนี่ยสูงประมาณ2เมตรแต่ว่าริมชายฝั่งค่ะใครไปเที่ยวไม่น่าเป็นห่วงทีนี้ตรวจสอบเรื่องของลมหนาวกันหน่อยวันนี้สีเขียวๆจางลงฮะ มันก็แปลกเหมือนกันนะคะ สีเขียวๆบริเวณภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนอากาศอุ่นขึ้นประมาณ 1-2 องศาเซลเซียสค่ะแต่ใครที่ไปเที่ยวก็ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่ายังคงอากาศเย็นอยู่เตรียมอุปกรณ์กันหนาวไปให้ดีๆค่ะผ้าห่มรวมถึงเสื้อกันหนาวด้วยส่วนอากาศหนาวๆแบบนี้ค่ะเชียงแสนอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย พระสงฆ์ค่ะบอกว่าโอ้ยจะออกมาบิณฑบาตแต่ละทีหนาวจริงๆต้องห่มผ้าคลุมไหล่สวมหมวกไหมพรมคลายหนาวชาวบ้านก็หนาวไม่ต่างกันค่ะสวมถุงมือถุงเท้าออกมาใส่บาตรแบบนี้ พระสงฆ์บางวัดนะคะบอกว่าอาตมาขอเลื่อนเวลาบิณฑบาตออกไปหน่อยขอพระอาทิตย์ขึ้นก่อนเพราะช่วงนี้อากาศหนาวจัดจริงๆค่ะส่วนที่สวรรคโลกสุโขทัยเขาบอกหนาวสะท้านไม่แพ้กันเลยพระมหาดวงอำนาจสิริมงมังคโลนะคะเป็นเจ้าอาวาสวัดสวรรคารามเอาผ้าห่มไปแจกจ่ายให้กับผู้สูงอายุที่ขาดแคลนไปตามบ้านเลยค่ะให้เขาได้หายหนาวกันนะคะเพราะว่าช่วงนี้ไม่แน่ใจว่าจะหนาวไปจนถึงช่วงไหนนะคะ ผู้สูงอายุนี่เป็นอีกหนึ่งกลุ่มเสี่ยงนะเวลาอากาศหนาวๆบางทีก็ อาจจะเกิดเหตุร้ายได้อะค่ะเอ้าคุณผู้ชมคะถ้าช่วงนี้มีการรับบริจาคอะไรต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสำหรับน้องๆที่อยู่บนยอดดอยยอดภูต่างๆเสื้อกันหนงเสื้อกันหนาวเอาไปให้น้องเขาหน่อยแต่ตอนนี้ดิฉันนะคะ search ไปด้วยว่าจะบริจาคอะไรแต่ก็ขอดึงว่าวไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหายไปแล้วลมมันดีด้วยนะคะเดี๋ยวขอต่อ เฮ้ยแต่เดี๋ยวว่าวนายกเหรอคะว่าวนายกกับทิศไพวันเหรออุ้ย เอา